เฮ้ย โอเคครับในช่วงของการวอร์มนะครับของนักกีฬา ใน คู่ที่2ครับของการเตะตะกร้อในวันนี้ครับ <laughs> โอเค
โลโลโล
ในคู่ที่2ก็จะ ขออนุญาตที่จะถ่ายเป็น คู่แมตช์ไปเนาะเพื่อก็จะสะดวกในการรับชม ย้อนหลังด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามทั้งทางเพจและก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ก็ไลฟ์สดทั้ง2ช่องทางครับ ก็ถ้าในช่วงที่แอดมินลงสนามก็อาจจะไม่ได้
นักกีฬาสามารถ
บรรยายนะฮะ ก็จะ
ขอเวลานอกได้ทีมละ1เซตนะครับ
ไลฟ์ทิ้งเอาไว้นะฮะ เพื่อจะได้รับชมย้อนหลังได้ด้วยนะครับผม โอเคในคู่ที่2กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ ฝั่งนี้มีจานโอ มี ตั้ม มีน้องศิลานะครับมีฝั่งโน้นตั้มซ้ายนะครับ ป๋าเดชนะครับผม ในคู่นี้ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ <laughs> มีเด็กสนามมีเด็กสนามอยู่ครับ <laughs> มีเด็กสนามอยู่ครับผม
ครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันเตะบอลก็เจ็ดเวลา8ครั้งที่2ระหว่างทีมป่าเดชกับ พี่ตั้มนะครับป่าเดชเป็นฝ่ายส่งลูกนักกีฬาพร้อม 0 0
เริ่มแล้วนะครับผมในคู่ที่2ครับ ในการจัดแข่งขันกีฬา หมู่บ้านเจษฎา8นะครับผม
ลูกดี พี่ตั้มได้แต้ม
โอ้โหสับขาหลอกอย่างเดียวเลยฮะ ทางนู้นสับขาหลอกอย่างเดียวนะครับผม
พร้อม 1 0
ได้ครับโอ้ปาเดชเปิดได้ ปาดโอ้โห
ลูกดี ป๋าเดชได้แต้ม
โอ้โหเอาปล่อยของตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับผม เอา
1 เท่า
ดูกันยาวๆครับผมมา ตัดหยอดเลยแล้วครับ กีฬาว่าไงเปี้ยง เอาแล้ว
ลูกดี
เอาเขาปล่อยมาเราก็ปล่อยเหมือนกันนะ
พี่ตั้มได้แต้ม
อย่าไปยอม
พร้อม 2 1
2-1ครับ อยู่
ลูกดีป๋าเดชได้แต้ม พร้อม 2 เท่า
เปิดได้ครับผม อยู่บ้ามีเกี่ยวแล้วว่าไง โอ้แค่ดีครับผม
ลูกดี
มีเกี่ยวให้เห็นแล้วนะครับผม
ป๋าเดชได้แต้ม พร้อม
โอ้โห
3 2
อ๋อสวัสดีครับพี่ตีนะครับผม เสื้อขาวขอชิมหน่อยครับว่าปักกะไปเอา
ลูกเสีย
ยิงนกซะแล้วครับผม
ป๋าเดชได้แต้ม
โอ้โห
พร้อม 4 2
คุณนะครับผม พี่ตีว่าขอชิมหน่อยครับผม เอาสีขาวว่าไง เอา
ลูกเสีย พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม 3 4
อยู่
ลูกดี ป๋าเดชได้แต้ม พร้อม 5 3
3ครับ เปิดได้ครับผม อ๋อ ออกอีกครับผมเปิดเองเล่นเองนักเลงพอครับผม
ลูกเสีย ป๋าเดชได้แต้ม
พี่โอเปิดได้ โอ้สวยงาม โอ
ลูกเสีย้
โลกสวยๆนะครับผม
ป๋าเดชได้แต้ม
ปาดลงทะเลซะแล้วครับผม
พร้อม
โอ้โห
7 3
7-3ครับผม หรือว่าเขายังไม่ปล่อยของหรือเปล่าครับ
ดี
ลูกดีครับ
พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม 4 7
4-7ครับ เปิดจะสวย ล้นครับ อยู่ โอ
ป๋าเดชได้แต้ม
้ เล่นเวอร์ได้ดีครับ อ้าว
พร้อม 8 4
8-4ครับผม เปิดได้ครับผมเอาเกือบหลุดแล้ว อยู่เก็บครับผม โอ้สวยงาม ปากเอาไป
ลูกดี
โอ้ โห
ป๋าเดชได้แต้ม
มาแล้ว ดอดแท้ว่ะ
ทีม พี่ตั้มขอเวลานอกครับ
ขอเวลานอกครับผม
ทีมตั้มขอเวลานอก
ขอเบรกก่อนครับผม นี่แน่ครับ อ้าว เขายังไม่ปล่อยของหรือเปล่าครับ รอเทสสองอยู่ครับ <laughs> รอเทสสองเหรอ โอ้โห อ่ะพักเบรกก่อนนะครับผม FC นะครับที่รับชมทางบ้านนะครับ แอดมินจะขอไลฟ์สดเป็นคู่ๆเป็นแมตช์ไปเนาะเพื่อจะสะดวกรับชมย้อนหลังด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้าน ย้อนดูย้อนหลังนะครับ โอเคครับผมนี่เป็นคู่ที่สองครับเพราะว่าข้ามคู่มาครับ บางคู่มาไม่ครบก็เลยจำเป็นจะต้องเอาคู่อื่น มาแทนก่อนนะครับนั่นไงแล้วครับผม อ้าวนี่หนักเสื้อหรือเปล่าครับ <laughs> ใส่จะหนักเสื้อครับ อ้าว <laughs> นี่ นักหาปลาที่เตะตะกร้อได้นิดหน่อยครับผม
นักกีฬาพร้อมครับ
นักกีฬาพร้อมครับ โอ้แอดมิน มาเอา
พร้อม
ไม้ลอยมาครับ
9 4
สกอร์ 9-4 ครับ เปิดได้แล้วพี่โอชงได้ เอาเขียวก็มาแล้ว
ลูกดีพี่ตั้มได้แต้ม
ค
พร้อม
ึมๆอย่างที่ไหม กำลังดี ครึมๆไหม
5 9
ครึมๆอย่างงี้ทำงานเนี่ยโอ้เหมาะเลยนะ
ลูกออกมาได้แต้ม พร้อม 10 5
เปิดได้ โอ้เก็บกินนะครับ เรียบร้อยด
ลูกีดี มาได้แต้ม
ล้นไม่ได้เลยนะครับผม
พร้อม 11 5
นะ
ลูกดีพี่ตั้มได้แต้ม
<laughs>
พร้อม 6 11
6-11ครับ โอ้โห
ตั้มได้แต้ม พร้อม 7 11
7-11ครับ เอาล้นโอ้โหเสียใจ
พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม 8 11
อ้าว 3 ลูกแล้ว
ลูกเสีย พี่ตั้มได้แต้ม
ไหล3ลูกแล้วนะครับผม
พร้อม9 11
อ้าวเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ
พี่ตั้มได้แต้ม ทีมป่าเต้ขอเวลานอกครับ
คนละข้างคนละข้างไม่เกี่ยวกับฝั่งนี้ครับ ผมมีสิทธิ์คอได้ครับ เซตละครั้งนะ
นักกีฬาพร้อม10 11
สวย
ลูกดีป่าเดชได้แต้ม
<laughs>
พร้อม
โอเคสวัสดีครับผม
12 10
12-10ครับ เปิดโยงหลังแล้วครับ อุ้ย
พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม11 12
11-12ครับ อยู่ ว่าไง โอ้ย
ป่าเดชได้แต้ม
เกี่ยวอย่างเทพ โอ้โห โอ้นอนรอแล้วเมื่อกี้
13 11
มันขึ้นสกอร์รอได้เลยอย่างเงี้ยครับผม เปิดได้ เอาไม้เอาล้นนะครับผมเก็บกินนะครับ เพียงโอ้โห เสียครับ
พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม12 13
12-13ครับโอ้คู่ขี้สูสีแล้วนะครับผม โอ้เสีย3แล้วครับ
พี่ตั้มได้แต้ม
เปลี่ยนแน่นอนครับ เตะ
พร้อม13เข้า
13 เท่าครับ สวย ออกครับผม
ลูกออกพี่ตั้มได้แต้ม
โอ้โห เนี่ยเอามีปากมีเสียงครับผม สวย นี่ตีดีครับผม
ลูกดี ป๋าเดชได้แต้ม
<laughs>
พร้อม14เข้า
สวย
ลูกดี พี่ตั้มได้แต้ม พร้อม15 14
15-14ครับ โอ้ โอ้ลูกสวยงามงาม
ลูกเสีย
โอ้โห 16แต้มเดียวครับ
ตั้มได้แต้ม
ที
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
่เสียเองครับผม โอ้เราได้
16 15
เอา เก็บกินครับ เอาไหม
ลูกดีป๋าเดชได้แต้ม
ตีเสียเองเยอะไปหน่อย
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
16
15 16
โอ้15-16เก็บกินครับ สวย
ลูกดีพี่ตั้มได้แต้ม นักกีฬาเป็นแดนครับ
เปลี่ยนแดนนะครับผมอ้าว นะ พักเบรกก่อนนะครับผม <laughs> อันนี้
นึกว่านิ่งๆไงเมื่อกี้นี่ วิ่งเล่นกับท่านเข้าไปถึงนั้นนะ
อย่าไปรังแกมันนะข้างบนเนี่ย
ก็มาตรงนี้แล้วก็วิ่งหนีเลยปล่อยพี่เมย์อยู่คนเดียว
โอ้นี่บักลายเลยนี่ มีแต่แนวมันเลย แต่มันน่าจะชินกับคนแล้วแต่ถ้าไม่โดนมันนะ เขาพักเบรกก่อนนะครับผมในคู่ที่สองครับ <laughs> เลยเอาอ่ะไม่เสิร์ฟในกีฬาเลยใช่ไหม
เอายังมีกู้นะแก้ตัวตั้งหลายรอบ
อืม
น้ำแข็งมีนะครับเต็ม
ครับครับครับฝั่งนู้นก็มี
อ่ะพี่บอลเป็นกำลังใจให้ครับ
โอ้
ยังไม่ยินเลยยังไม่กินยัง ยังอุ้มตัวยกอยู่ ใจหายตัวยกอยู่
อยู่
โอ้ย จังหวะกำลังหาจังหวะ ห่างกันไปนานเลย
เตะได้อยู่เราเตะไม่ชัวร์เอง
ลูกสู้ในยังตัวยังเตะบัถืออยู่เตะบนลงเตะ
แมนต้องเตะยกไม่ได้อยู่เตะเราต้องเตะให้ชัวร์กันนั่นแหละ
เก้าคิดเนี่ย รอ
นี่บ่แดดนะถ้าบ่แดดตียากกว่านี้อีก
นี่แหละพี่ตามเตะผมเตะ
เนี่ยประมาณนี้กำลังดี
เตะอะไรออก
ถ้าแดดตียากกว่านี้อีก
โอ้ลูกเกี่ยวได้ไหม ส่งงามเลย
เตะถิ่มหมดเนาะ โอ้จะไปเองแล้ว ลงอยู่ลงอยู่ เนี่ย พี่หนุ่มมาแล้วครับผม พี่หนุ่มมาแล้วครับ นักเตะร้อยลีลาครับผม <laughs> เซตที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นครับ <laughs>
ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่2ทีมพี่ตั้มเป็นฝ่ายส่งลูก
เอาแมน
นักกีฬาพร้อม
เอาครบ3มือก่อนวะ
0 0
แล้วครับเพียง
ลูกดี
โอ้โห
ป๋าเดชได้แต้ม พร้อม 1 0
เฮ้ยสวัสดีครับผม เปิดได้ครับผม กีฬาว่าไง โอ้พอจะอยู่ เล่นเอแล้ว อยู่โอ้โหเกี่ยวอยู่แล้ว
ป๋าเดชได้แต้ม
สุดจัดครับผม ล้มเสียก่อนครับ
พร้อม 2 0
สกอร์ที่ 2-0 ครับ
ลูกเสียพี่ตั้มได้แต้ม พร้อม 1 2
1-2ครับผม เปิดได้ครับ สวย โอ
ลูก้ดี ป๋าเดชได้แต้ม พร้อม 3
อี โอ้ลูกนี้สวยครับผม
ลูกดี ทำได้แต้ม
เตะดีเตะดีครับลูกนี้ไม่ให้เกี่ยวเลยนะ
พร้อม 2 3
สองสามครับ โอ้
ลูกเสีย แต้ม พร้อม3 9
สวย
ลูกดี ป๋าเด้ได้แต้ม พร้อม4 3
อยู่ นิดเดียว
พี่ตามได้แต้ม
อ้าวอย่างไรพี่ดมเนี่ยที่สามรอบไปเรื่อยนั่นน่ะ
พร้อม4 9
จะครบสามรอบแล้วนั่นน่ะ จะครบ จอดแนวติดขยะวะตี
ต้องไปเตะเองเห็นในไลฟ์สดเราไม่ใช่นะ
ลูกดี
เออ
ป๋าเด้ได้แต้ม
ต้องลากไปทำเอง ต้องอย่างนี้ปะ
อย่างเงี้ย
งั้นเกมไม่ขาด
ไม่งั้นไม่ขาดใช่ป่ะ
พร้อม5 4
ผมสงสัยต้องไปแต่งมาจากไปไต่มาจากข้างล่างมั้งเนี่ย ทีมแรกก็เลยอ่านอัตต้าเลย
ป๋าเด้ได้แต้ม
โอ้โห
เจอ ไม่ไหวเจอต้าอีกโอ้โห
พร้อม 6 4
อาพี่พรสงสัยต้องไปไต่มาจากข้างล่างหน่อย
สงสัย โอ้พอดี โอ
ลูกเสีย้ ป๋าเด้ได้แต้ม
นะ
พร้อม
ตัวเตะผมอะพี่ตัวเตะผม
7 4
โอ้โหตายแล้ว
โหลดได้ครับ กีฬาว่าไง
ผมปวดหลัง
ยูโอ้ย
ลูกเสีย
ผมยกอย่างเดียวเลยมันยกอย่าง
เตะดี
พี่ตั้มได้แต้ม
เดียวยืนยกส่วนมากปวดหลัง วิ่งงานต้องมาปวดหลังพี่
พร้อม5 7
เปิดได้ครับผม
สวยมาก
สวย
ลูกดี ป๋าเด้ได้แต้ม
โอ้เน็ตแทบขาดครับผม
พร้อม8 5
อยู่ นี่ เก็บกินครับ โอ้ลอย โอ
ลูกดี้
โหแกดีครับ โอ้นั่นสิ โอ้ทำให้สกิดก็เรียบร้อยเลยครับ
พร้อม
ไม่
9 5
9-5ครับ เปิดได้ครับผม อี
ลูกดี จำได้แต้ม6 9
โอ้ย
ลูกออก ตามได้แต้ม พร้อม7 9
สวย โอ้ตายลูกอีกแล้ว
ลูกออก พี่ตั้มได้แต้ม
ปาดยากอยู่
พร้อม8 9
อ้าว อ๋อได้เสย <laughs>
ลูกดี พี่ตั้มได้แต้ม
โอ้มีนี่ นั่นเด้นั่นเด้นั่นน่ะ
นักกีฬาพร้อม
โอ
9 9
้ สวยพอดี
ลูกดี
ไอ้จานโอไม่น่าจานโอทำไมหน้าเปลี่ยนสีจังวะ
ป๋าเดได้แต้ม
น่า
ไอ้จานโอมาเนี่ย จานโอมาเนี่ย
เปลี่ยน
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อจานโอเปลี่ยนสี
พร้อม10 9
สวยป๋าสวย
ลูกดี ตามได้แต้ม
เสียแล้ววะเสียแล้ววะ
พร้อม
แจ็คของไปเลย
10 เท่า
โอ้นึกว่าอยู่
สารลูกว่าเดี๋ยวนี้จะได้ครึ่งเลยวะ
อยู่
ลูกดีประเดได้แต้ม
ที่ประเดชมาเนี่ย
งาน
เฮ้ย
พร้อม11 10
อยู่
ลูกดีตามได้แต้ม
ไปใส่อยู่แม่งอาทิตย์หนึ่งมันเลี้ยงตัว
อืม
แก่ชิบหายเลย
พร้อม
ด่างตั้งว่าแจกตัวลอย
11 เท่า
เนี่ย แต่นู้นมีเหตุก็ตามมูหรอก
ลูกดีประเดได้แต้ม
มาตามมู มาเป็นผู้นำ
พร้อม12 11
หานกมากินที่เสียบ
สวยล้น เฮ้ย
ลูกดีประเดได้แต้ม พร้อม13 11
13 11
สองทีมที่กับซีกัน ที่คอยเนี่ย ที่กิ้งบวยกัน
นะ
ตามได้แต้ม
จอดจอด
พร้อม
จอด
12 13
ชิงบวยมาเฮ้าชิงบวยป่ะ ชิงบวย
ลูกดีประเดได้แต้ม
สดสดสด
ว่าแย่งอยู่เกลียดเลย
ไปทางหน้าต้าหน่อยๆดี เผื่อจะแพ้
พร้อม14 12
อยู่เอาได้เสย อ้าวก็เรียบร้อยสิ โอ้
ลูกดีมาได้แต้ม
โห เกี่ยวดีกว่าครับ มีเซต3ครับผม
พร้อม15 12
มา12เนี่ย มาลูกทีมเลย
ลูกออกพี่ตามได้แต้ม
นะฮะ ตัวเซต 4ไม่อยู่อีก
พร้อม 13 15
<laughs>
ลูกดี
อ๋อเกี่ยวด
มาได้แต้ม
ี นะฮะ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม16 3
ชัวร์ก่อนนะชัวร์ก่อน แล้วก็แต้มเสีย ป๋า โอ
แต้ม้
ได้แล้วแต้มเสียแล้ว
นักกีฬาแต้มเดียวเกม14 16เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
เล่นก่อนเด็กกรรมการนี้
พี่ตามได้แต้ม พร้อม
ต้องมีกรรมการสองคน
15 16
อ้อมอยู่ ต้องกรรมการสองคนมองจากนู้นมองไม่ออกหรอก มันมองไม่เห็นใครจะมองข้าม ขอดขนาดนั้น
ลูกดี ตามได้แต้ม นักกีฬาแต้มเดียวเกม
หลังลงก็พอ
16 16
เราได้เปรียบเราได้เปรียบ เล่นโอ้
เกม
เกมโอ
นักกีฬาสัมภาษณ์มือครับ
้ เอาไม่อยู่ครับผม เสีย2ลูกครับ เสีย2ลูกละก็เลย เสียเปรียบเลย